เฮ้ยยิงกู
ฟิวอะไรไอ้ติ๊กยังไม่โดนจับเลยฟิวมึงฆ่าตัวตายทำไม
เอาเอาเฮียยังไม่จับยอม
หายตัว
ไหนฟิว
เกิดสวย
เมื่อไหร่นี่อะไรวะเนี่ย
อะ
ได้มากมาได้ปืน
มันจะตายมันจะตายมันจะตายมึงเอาดิ
ยัง มามาละเอ้ยชิ้นนี้แหละชิ้นนี้ตึงไม่มีกรอบไม่
กระจอกกระจอก
กูกูได้กี่การมาแล้ว
โคตรกากโคตรกาก
เอ้ยเตรียมตัวมันจะเข้ามาเฮีย
ตัวเฮียกูยังเอารถอยู่
กูเจอมันแล้วไอ้โง่
เฮ้ยเฮียนี่เข้ามาอีกแล้ว
โง่ไง มันแพ้กูมันแพ้กูน้องเองไม่ต้องห่วง
อะไร จอกจอกอะไรตำรวจคุมแล้วว่ะน้อง
ไป ใช่
นะ
เข้า
เห็นไหมพอพี่เข้ามาพี่ก็คุมทุกอย่าง
ไม่พวกกระจอกเฮีย
นี่ไงน้อง ดูไว้ดูไว้
ชงลำเฮียป้า
เอ้ยใครเปิดใครเขาเปิดประตูเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมัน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 มาแล้ว
ฟิวน้องมานี่เร็ว
คนเดียวกูคนเดียวมาละ
เอามาแล้วมาแล้วเอ้ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันบอกว่าถ้ากูฆ่ามันอีกสองครั้งกูจะกลายเป็นคนร้าย ไอ้ติ๊กนี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้ติ๊ก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะเออเฮียยิงยิงยิงไงนี่ไม่ได้ว่ะ ปิดตูดิปิดตูดิปิดตูดิไอ้ไม่เข้า
เดี๋ยวพี่จะตามไล่ติ๊กเองน้องเองไม่ต้องห่วง
กูกูเปิดได้
กูบุกมาละกูบุกมาฐานผู้ร้ายละ
ก็ปกติจับไม่ได้แล้วไง
สวัสดีครับน้องติ๊ก
ปกติจับไม่ได้แล้วไม่หรอหรือจับได้กูว่าจับได้ปกติว่ะ
ไฟโง่ไอ้ติ๊กโดนกูจับ
เฮ้ยรังแกมันในคุกมันรังแกมันในคุก
โคตรกาก
ขวายเลยของไม่เหี้ยกูต้องเดินไปด้วยเดินไม่ได้แม่งยิงแม่งยิงตรงที่เดินไหน
คิดว่าเฟี้ยวมากมั้ง ลงมาดิแก
เหี้ยตัว
ตอนแรกตึงๆหายตึงหมดแล้วหรอ
อะไรอ่ะชนไอ้เองทำอะไรพี่อ่ะน้อง
เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเหี้ยมันเล็งกู
มาดิมาดิ
เหี้ย
ไอ้ติ๊กแตกแล้วไอ้ติ๊กแตก
กูครับน้องกู
เอ้ยมึงต้องมึงต้องทำให้มันมึงต้องจับมันไป มันถึงจะเข้าคุกไป
ตายควาย แตกสองตำรวจเก็บสองกูบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเหี้ย
มาดิมาดิ เอ็งมาดิน้อง
ป่วย เหี้ยเลย เฮ้ยน้องเฮ้ยมันเล็งกู กินไม่แย่สัตว์ ไอ้น้องฟังพี่ก่อนนะพี่บ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันมีปืนโหดเว้ยโหดแค่ไหนกันเชียววะ นี่โหดแค่ไหนวะ นี่ถ้ากูได้เอเคนะกูบอกเลยกูก๊อต
เฮ้ยน้อง พี่นี่โป๊ จะตายอะไร
ร้องโปรนี่ร้องโปรนี่ เฮ้ยมันมีฮอด้วยว่ะฟิล
ใจเย็นน้อง
กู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 จะดักจับกูจะดักจับดักจับไอ้ติ๊กเองไม่ต้องห่วง
เออจับกูไม่ได้หรอกเหี้ยไปละ
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปไปเลยน้องพี่ตามเอง
เหี้ยอะไรเนี่ย กูตามมาไหม ให้มันยิงกูยิงคนบริสุทธิ์
ไม่สุดเชี่ยอะไร
มันคือเชี่ยถือปืนไหมครับ
ตายแล้ว ไปนั่งไปติดคุกนะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่จับให้กูอ่ะ
อุ้ย ที่นี่เล่นในคอม
โอ้โหเฮ้ย คุก ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกูถึงละ ไปเลยไปเลย วิชามารวิชามาร พี่ไม่ไหวแล้วน้องพี่ขอเติม
ไปไป
เพื่อเอาเติมชุดไหนดีวะ
บวกบวก
เอ่ออันไหนดีวะ นี่ดีกว่า
เอ้ยครับถูกแล้วว่ะเอ้ยพากูไปด้วยป่าเพื่อนจับไว้นะ
เติมแบบ เป็นทหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux
เดี๋ยวกูเปิดประตูไอ้สัตว์ลงไป เฮ้ย
อะไรวะ มันขโมยเหรอเดี๋ยวกูจะเล่นลูกโม่แล้วน้องเอียด เทพลูกโม่
จะชนหาแม่มึง ไอ้เหี้ย
มีคนหัวร้อนนะ
ไอ้คนไม่หยุดเลย
เอ็ม เก้า เอ็ม โก เอ็ม เก้า อะไรมันยาวอ่อน
ละเหี้ยไอ้สัตว์
ไป ฟิวจับมัน
ก็ได้ จับไม่ได้ต้องจับสดเลย
ฟิวฟิวไปถล่มมันฟิว ไป
ต้องจับสด
ขึ้นมาเร็ว
เออไปด้วยก็ได้ ไปไป
ไปไป ไปตามล่าฟิวโง่กันเฮ้ยไม่ใช่
เหี้ย
ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก
I am not
ฉันไม่โง่ใช่ไหมดัม ดัมนี่แปลว่าอะไร
หากูไม่เจอหรอกไอ้ที่
ดำไปว่าดำ ก็ดำไง
เฮ้ยแอดมินอะไรอ่ะมีคนอยากไปแอดมินด้วยอ่ะ
ดำรถไง เอ้ยมันยังอยู่คนธรรมดาอยู่เลย
นี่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 กูเจอมาละ ติ๊กน้อง
เหี้ยตัก
ว่ากูยิงไม่ได้วะเหี้ยแก่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันขึ้นรถดิ ไปเลยเอามาดิไปดิไปดิไปดิ
แหว
ไปดิไปดิ
ไปดิไปดิ ไปดิน้องพี่ตามไปด้วย
ยิงไม่ได้วะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้โง่เอ้ยทำอะไรติ๊กมึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ
วิ่งในรถได้โง่
เหี้ยนี่
ไอ้ติ๊กเลย
แตก
ไปขึ้นมาเร็ว
แม่งตัวเดียวเลยสัตว์
ไป
ไปไปน้อง
มา ปักดีปักดี
ไป ไปยิงเลย เออ
มันอยู่ไหนวะฟิล
ไปครับ
ไม่รู้ว่าฐานมั้งมันเกิดฐานตลอดนี่
มันดักยิงบนรถไม่ได้อะทำไง
จับจับสดๆเลยจับสดเลย
ไปอะไรอีก
เออ
กูได้แล้วกูได้แล้วได้หนึ่งได้หนึ่ง
เออเฮ้ยรอจับติ๊กเดี๋ยวเอาปืนนั่นน่ะยิงติ๊กไอ้จับแม่งเลยล้างแกแม่งเลย
ก็ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กต้องเป็นชื่อแดงไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไอ้ครับ
เดี๋ยวกูมา
อย่าพังตัว
จุกมาสเตอร์
เนี่ยครับ
ไม่รู้ไปว่าอะไรอาจจะไปเถอะ
ติ๊กมันอยู่ไหนแล้ววะไม่เห็นกลับฐานเกิดเลย
มันหนี ติ๊กเนี่ยมันหนี แต่มันเป็นทีมสีเหลืองอยู่คนเดียวนะ
กูเก่งไงทำไม
เออ ลามึงดิ
ไปจับไอ้ติ๊กกันเถอะ ฟิลน้องพี่มาละมันอยู่ไหนกันวะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ยังเจอไอ้ติ๊กละ ไปด้วยจ้าไปด้วยไปด้วย
รถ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 
อ้าวไอ้ติ๊กเสร็จกู
จับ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 ได้จับได้จับได้ เฮ้ยจับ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  เรียบร้อยกลับกลับกลับ
ไปยิงเลย เฮ้ยยิงกู
ฟิลอะไรไอ้ติ๊กยังไม่โดนจับเลยฟิลมึงฆ่าตัวตายทำไม
เอาเอาพี่อ่ะเดี๋ยวจับยอ
หายตัว
โคตรโง่อะ
ตัวอย่ามาล่ะ เฮ้ยรถรถน้องรถเฮ้ยมึงซูมลำกล้องนะไม่เหี้ยอะไรเนี่ย